สวัสดีท่านผู้ชมมากันอีกแล้วค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ติดตามชมกันได้นะคะ เกาะติดสถานการณ์ข่าวดังข่าวร้อน ข่าวที่มาแรงใน ระยะ นี้ก็คือ คดีน้องชมพู่บ้านกกอกนะคะ อย่างน้อยๆก็ต้องเป็น คดี ของ ลุงพลบ้านกกอกนี้เองนะคะ ลุงพลจะเคลียร์งานนะคะ เคลียร์งานก็คือ เคลียร์เงินบริจาคนะคะ เคลียร์เงินบริจาค สร้างวัด จ่ายเงินให้กับชาวบ้านที่มาทำงานให้ชาวบ้านตอนแรกว่าไม่รับบางกลุ่มก็รับไปแล้ว แล้วอยู่ๆก็รับไปก็ไม่ได้เอาเข้าใส่กระเป๋าก็ไปทำบุญนะคะ เรียบร้อยแล้ว ส่วน เงินบริจาค เทพื้น วัดนะคะ ส่วน พญานาคก็ สร้างนะคะ ยังไม่ได้เสร็จสิ้น แต่ก็มีการ ใส่ หัวใจนะคะ ใส่ตา ใส่ลิ้นนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลุงพลเคลียร์งาน แล้วลุงพลจะไปไหนต่อคะ ติดตามรับชม ไว้ก่อนนะคะ ว่าลุงพลจะไปไหนต่อนะคะ FC ลุงพลหรือผู้ติดตามข่าวลุงพลมาติดตามกันค่ะ มาติดตามกันว่าลุงพลจะเคลียร์งานได้ไหมนะคะ แต่ ยังค่ะ กดไลค์กดติดตามไว้ก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรนะคะ ตอนต่อไปอาทิตย์หน้าค่ะ อาทิตย์หน้าวันจันทร์ มาค่ะ มาค่ะ วันจันทร์นะคะ ลุงพลเคลียร์งาน นะคะ แต่วันจันทร์ลุงพลจะมีการเจอกับใครคนหนึ่งนะคะ เดินทางมาจากทางไกล นั่นก็คือทนายนะคะ ลุงพลจะได้เจอทนายแล้วก็จะมาสอบถามตั้งแต่เบื้องต้น ตั้งแต่ตอนแรกเลย แล้วก็ จะไปขึ้นเขาหินเหล็กไฟด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปดูว่าเหตุการณ์นี้เป็นแบบไหนแบบไหนนะคะ ทนายก็จะได้มาช่วยลุงพล เสร็จจากนั้นลุงพลก็จะได้เคลียร์งาน เคลียร์งานเสร็จลุงพลก็จะได้ ไปทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อที่จะไปรักษาศีลจ้า ยินดีด้วยกับลุงพล นะคะ สาธุสาธุบุญค่ะ เล่าข่าวแบบป้าศรีจะมา เล่าให้ฟังนะคะวันนี้คือ ลุงพล ป้าแตนบ้านกกอกนะคะ มีบารมีจริงๆนะคะ ที่จะได้สร้าง ปู่พญานาค ปู่ ปาริจิตนะคะ พระพลบอกว่าต้อง คนที่มีบารมีจริงๆที่จะได้สร้างนะคะ มีบารมีจริงๆนะคะ แล้ว FC นะคะ เป็นคนบริจาคเงินโอนเงินนะคะ ไม่ใช่เบานะคะ คือเยอะมากมาก นะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์เยอะแยะ ที่จะเข้ามามีการตรวจสอบ เรื่องการก่อสร้าง มีการตรวจสอบสถานที่ แล้วก็ มีการตรวจสอบหลายๆอย่างนะคะ มีคดีหลายๆอย่างที่เข้ามาเข้ากับลุงพล แล้วลุงพลก็ได้มี การพูดไว้ว่าจะไปถือศีล5ศีล8นะคะ เพราะว่า มีเรื่องเข้ามาหลายๆเรื่อง แล้วก็พระพลนะคะ พระพลกับลุงพลก็เป็น คนสนิทกันนะคะ พระพลนี้แหละค่ะ ที่ให้ลุงพล สร้างปู่พญานาค ปาริจิตนะคะ แล้ว พระ พล นี้พระอาจารย์นั่นแหละนะคะ ก็ เตือน ที่วันก่อนจำได้ไหมคะ ที่ลุงพล เขาเรียกหัวร้อนนะ เขาเรียกลุงพลสติแตกไป พระพลก็บอกว่าใจเย็นๆนะคะ คือเครียดอะไรหลายๆอย่างนะคะ จะเครียดอะไรขนาดนั้นเนาะ มีเรื่องทำไมจะต้องมีเรื่องกับลุงพลล่ะ แล้วทำไม มันต้องมีเหตุ มันต้องมีผลใช่ไหมคะ ทีนี้ลุงพลก็จะเคลียร์งานหลายๆอย่างนะคะ จะไปถือศีล 5 ศีล 8 พร้อม กับยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะ ศีล 5 ศีล 8 ก็น่าจะไป ห่มขาวนะคะ นุ่งขาวห่มขาวอะไรแบบนี้ ก็เป็นผลดีนะคะ แต่จะหนี เขาเรียกอะไรแล้วหนีคดีหนีเรื่องยุ่งๆได้หรือเปล่านี่จะไปกี่วันหรือจะไปถือศีล มันจะได้เหรอคะ ขนาดคน ไม่มีเรื่องยุ่งๆมันยังทำยากนะ ทำสมาธินี้มันยากนะคะ ส่วนตัวก็ นะเป็นเด็กวัดมาด้วยแล้วก็ถือศีลมาด้วยแล้วก็ เมื่อไม่นาน นะคะ3 ปีก่อนก็ไปถือศีลนะคะได้13 วันนี้ก็ยังแบบ ยังยากแล้วนะคะขนาดเราไม่มีเรื่องมีราวอะไรติดตัวเลยนะคะมันก็แล้วแต่บุคคลเนาะ ทำได้ไม่ได้มันก็แล้วแต่จิตใจของแต่ละบุคคลเราไม่ว่ากันไม่ว่ากันอ้าว FC ลุงพล นะคะ ใคร จะไปถือศีล5ศีล8ร่วมตามลุงพลไปได้เลยนะคะติดตามลุงพลไปได้เลย ขอให้ทุกท่านขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ลุงพลที่จะไปถือศีล ก็ขอให้ถือศีลได้มีความสุขนะคะใครที่ทำได้เนาะเราศาสนาพุทธ ก็ ขอเจริญบุญด้วยค่ะ นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ